สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณลุงกับแม่เพนจะไปทานอาหารข้างนอกนะคะ ทานอาหารนอกบ้านค่ะวันนี้ ฮัลโหล
Hei, hei.
ยายค่ะ โอสปีเซออกมาทานอาหารกับคุณลุงค่ะ รออาหารอยู่สั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วรอแป๊บ นี่เป็นหอยนะคะ หอยเชอรี่ ลองกินดู อบเนย อร่อยเหมือนกัน หอยมันมืดหน่อย
Mm.
หอย มันมืดเอาไฟมาส่อง ดาลีดาลีตาลิส Fornøyd, eller?
Ja.
Mm.
Du?
Mm.
Ja.
Vil du ha brød? Jeg vil ikke ha.
Ikke ennå, i hvert fall. Vent litt. Takk skal du ha.
Mm.
Det blir høyt blodsukker av og til, ja.
Mm.
Kan bli høyt blodsukker av og til, ja.
Å! Hvordan reagerer du?
Nei, nå så reagerte jeg ikke på det på noen måte, egentlig.
ตอนนี้เพลงดังมากเลยค่ะแม่เพนก็เลยพูดประกบเสียงเพลงเอาไว้ค่ะ แล้วพอดีคุณลุงถามแม่เพนว่าจะไปเที่ยวอิตาลีแล้วก็ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกันไหมหน้าร้อนนี้แม่เพนบอกว่า ไปด้วย
Har du lyst til å være med til at vi reiser til Italia, eller?
กิน
Italia og Frankrike til sommeren?
Selvfølgelig.
Mm, koselig det, altså.
แม่เพนตอบว่าไปด้วย แกดีใจมากแกเลยให้แม่เพนหนึ่งจุ๊บค่ะ และพอดีเพลงมาดังพอดีแล้วก็ทานอาหารต่อค่ะ มีความสุขค่ะเพื่อนๆทุกคน ดีใจมากที่เราจะไปเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าเวลาแกอยู่บ้านแกทำงานเยอะมากเลยแม่เพนก็ทำงานเยอะค่ะ คือทำการบ้านส่งพี่ยูแล้วก็ <laughs> ทักทายเพื่อนๆนะคะ และตอนนี้ก็มาทานอาหารกับคุณลุงอาหารมีที่บ้าน แกก็ไม่ทาน เพราะว่ามันเป็นอาหารก้นบาตรส่วนแม่เพนอยากจะกลับไปบ้าน ไปทานอาหารที่นั่น แต่แกไม่อยากกิน แกชวนแม่เพนออกมาข้างนอกแม่เพนเลยถือโอกาสออกมากับแกด้วยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ มากินหอยเชอรี่ แล้วก็สลัดกุ้งค่ะคอยดูว่าเป็นยังไงสลัดกุ้ง ตอนนี้ยังไม่ได้ชิมเลย Skal også til Frankrike.
Mm?
Ikke bare i Italia, men også Frankrike.
Frankrike, tenkte jeg.
Mm.
Du kjører.
Mm.
Men du har vært i Frankrike før, har du ikke?
Sammen med deg, ja.
Syd-Frankrike.
Sammen med deg i Paris.
Var ikke du Syd-Frankrike med noe
Med tempel.
tempel òg?
Det var godt å ha brød dyppe inni her.
Var det?
Mm. Prøve.
Nei takk. Har ikke lyst på det. Det er hvitløk og snegler. Jeg er ikke så glad i det.
นั่นๆๆแม่ ไม่เป็นสั่งสลัดกุ้งมานะคะเพื่อนๆทุกคน จานที่คุณลุงกำลัง จะกินนะคะ ไม่เป็นเป็นคนสั่งคุณลุงอ่ะกินก่อนไม่เป็นเลยไม่เป็นไรกินหอยยังไม่เสร็จเลย กินสลัดกุ้งไม่เป็นนะคะอาหารของแกกินหมดไว ทีนี้ก็มากินอาหารของแม่เพนจะอิ่มไหมเนี่ย แกสั่งอาหารจานใหญ่มา ส่วนแม่เพนสั่ง2จานเล็กๆฟ้องค่ะฟ้องมาแย่งแม่เพนกิน เนี่ย ไปไปมามานะคะสุดท้ายคอยดูว่าเป็นยังไง แกบอกว่าอร่อย แหมกินใหญ่เลย <laughs> อร่อยค่ะ
Mm.
นี่ค่ะผลงานเห็นไหมคะสุดยอดเลยดูจานสลัดสีขาวนี้สิคะ ไม่เหลือเลยสักนิดเดียว ส่วนใหญ่คุณลุงจะเป็นคนกินไม่เป็นได้ไม่กี่ตัว เสร็จแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลุงยืนรอ <laughs>
Takk i like måte.
ว่าสมมติ ไปแล้วค่ะ <laughs> ข้างในมืดจังเลย ออกมาข้างนอกแล้วมันก็จะ สว่าง อุ้ย เห็นไหมสว่างเลยเห็นไหม มา ออกมาที่แสงสว่างข้างในมืดจังเลยอะมองอาหารแทบไม่เห็น <laughs> แทบจะคลำกิน เหมือนในบ้านอะบ้านคนนอร์เวย์แทบจะคลำกินเลยอะ คือกินรสชาติ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ากินอะไร ตอนนี้ก็ออกมา จากร้านอาหารแล้วค่ะมาอยู่ที่ตลาดนะคะ บรรยากาศยามเย็น วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แดดเปรี้ยงเมื่อวาน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วตกทั้งวันเลยเพิ่งจะหายตกหรือว่าเพิ่งจะเลิกตกนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะกำลังจะกลับบ้านไปละคุณลุง ทำคุณลุงไปนะเดินไปจิโก้ด้วยนะเดินธรรมดาธรรมดาแล้วก็ยังเป๋อยู่นะคะเป๋นิดนึง เป๋นิดนึงอยู่ ก็ยังไม่100%ยังเป๋อยู่ แล้วก็ยังบวมอยู่เลย บรรยากาศยามเย็นกำลังจะเดินกลับบ้านค่ะทุกคนขอบคุณนะคะวันนี้ ขอบคุณที่มาทานอาหารด้วยกันตรงที่เราเดินนี่ก็จะเป็นลานสเก็ตนะคะ แต่ตอนนี้น้ำแข็งมันไม่มีแล้ว <laughs> เราก็เดินได้ ฮะ
Jeg holder meg opp her.
อุ้ยโอ้ อุ้ยอ่า อุ้ยโอ้โอ้เก่งเก่งเก่ง ขึ้นบันไดขึ้นบันได อุ๊บ อุ๊บเชียร์เชียร์ อุ้ย เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลย เดินขึ้นบันไดย่อยอาหารค่ะทุกคน ฮะ เนี่ยแกเดินเก่งถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ